สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาไกลกันถึง Cambodia กับยอดเขาที่มีชื่อว่า Khnorng Phsar เริ่มแรกเราก็ข้ามด่านกันที่ ด่านคลองใหญ่จังหวัดตากเตรียมพาสปอร์ตให้พร้อมนะครับ เมื่อข้ามมาเสร็จเราก็ต้องนั่งรถต่อไปนี่ขึ้นทางด่วนนะครับ จากนั้นเราก็ขึ้นรถอีแต๊กของชาวบ้านนะครับโอ้โหเดินบ้างนั่งบ้างโอ้โหดูทางนะครับ และเราก็เดินเท้ากันขึ้นภูเขา พอดีเรามาถึงตอนเย็นเดินขึ้นมืดๆหน่อยนะครับ ระยะเดินรวม 5 กิโลเมตรนะครับ นี่ตัดภาพมาตอนเช้านะครับ คือสวยมากกางเต็นท์หน้ายอดเขาไปเลย หลังจากตื่นเช้านะครับ เราก็เดินขึ้นยอดภูเขายอดแรกนะครับ ยอดแรกจะอยู่ที่หน้าเต็นท์ของเราเลยนะครับ ระยะเดินก็ประมาณ 500 เมตรนะครับ วิวที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ สวยมาก สูงมาก เขียวชอุ่มเห็นหมอกด้วยครับ ใครไปรับรองฟิน หลังจากชมวิวเต็มที่ถึงเวลาลงจากภูเขานะครับ เพื่อไปทานอาหารเช้ากัน วิ่งลงไปเลยจ้า ปวดขามากนี่รีวิวห้องน้ำนะครับ นี่เราเดินไปห้องน้ำข้างบนมีห้องน้ำค่อนข้างดีนะครับ ถ้าอยากได้น้ำสะอาดต้องซื้อนะครับ ถังละประมาณ 50 บาทนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จนะครับ เราก็ไปยอด 2 กันตอนบ่ายนะครับ อันนี้ทางไปนะครับ จะผ่านป่าและภูเขาหัวโล้นในบางช่วงนะครับนี่ทางในป่านะครับ เดินไปเดินมาก็จะพบกับดอกอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันสวยดีเราเลยถ่ายมานะครับ ตรงนี้ระยะเดินก็ตกราวๆประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ ไปกลับก็ 6 กิโลเมตรนะครับ เราเดินตัวเปล่านะครับ นี่โบกธงกันไปเลยจ้า
Khnorng Phsar
หลังจากแหกปากเรียบร้อยเราก็ถึงเวลาผจญภัยตรงยอดเขานะครับ นี่ปีนเข้าไปปีนเข้าไปขึ้นไม่ได้ก็จะขึ้นนี่มุมตอนขึ้น โอ้โห พยายามสุดๆ เหมือนลิงเลย ยังไม่พอยังไม่พอยังจะเอาอีกหินก้อนหนึ่งอันนี้คือต้องบอกว่าเขาเป็นแผลเสื้อแหกกระจุยกระจาย เพราะว่าพี่ต่อของเราคือลากขึ้นเลย เพราะปีนเองไม่ได้เลยประสบภัยสุดๆ หลังจากไปเที่ยวกลับมาโหฝนก็ตกชุ่มฉ่ำนะครับ กลางคืนนอนหลับสบายนี่เราถึงเวลาเดินลงภูเขาแล้วครับกลับเขียวมาก ทั้ง rain cover และภูเขานะครับ ขอจบคลิปด้วยภาพตอนลงคนท้ายสุดนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ